สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
พิเศษ เพราะว่าเรานำพาเขามาเราต้องดูเขาด้วย
ช่องนิกรน้อยลำเพลิน Official ด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นเคสเมื่อคืนนี้
วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแสดงอยู่ที่วัดโกกากอยู่สมุทรสาคร
น่าสงสารมาก เนื่องจากว่า
เป็นงานประจำปี
กว่าที่เจอลูกไป2 ชั่วโมง
มื้อนี้บ่มีบัตรนะคะเข้าฟรี
นะฮะแม่เกือบใจจะขาด ร้องห่มร้องไห้ด้วยความดีใจ
วันนี้เข้าฟรีทั้งคืนทั้งงาน
ที่เจอลูกแม้กรรมการและโฆษกยังร้องไห้ตาม
ของกินกะหลาย ผู้ใดว่างก็มาทำบุญที่วัดโกกากด้วยกันนะคะ
ด้วยความแบบความรักปลาบปลื้มที่เจอลูก เพราะคนเยอะมาก ดังนั้นท่านใด ที่มีลูกตัวเล็ก4 ขวบ 5 ขวบ 7 ขวบอะไรก็ตามอย่าให้คลาดสายตาเป็นเด็ดขาด นะอย่าให้คลาดสายตานะถ้าหลงลืมขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกหลานเราจะไปยืนร้องไห้ตรงไหน นะจะไปนั่งตรงไหนจะไปยืนตรงไหน
อันนี้ก็แม่น้ำอีหยังก็บ่ฮู้บ่ฮู้แม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำอีหยังก็บ่ฮู้แหละอยู่ข้างๆ
แล้วเราก็จะโห ทรมานจิตใจ นะแก้วตาดวงใจของแม่แก้วตาดวงใจของตายาย ดังนั้นให้ท่านดูดีๆห้ามปล่อยมือเด็ดขาด เหมือนเพลงเขาว่าอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือนะ ท่านใดที่มาทำบุญเวลาเราพาใครไป จูงมือใครไปประคองกันไปคนเยอะ อย่าเผลอไปประคองมือไปจับมือคนอื่นมามองหน้าอีกทีเอ้าไม่ใช่ลูกเราเอ๊ะใครวะ นะฮะก็ระมัดระวังด้วยนะสำหรับท่านใดที่ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศล กับทางวัดโกกกากของเราแห่งนี้ ด้วยความยินดีและก็ด้วยความต้อนรับ
มื้อนี้รถเข้ามาบ่ได้ต้องไปจอดอยู่สนาม เดินมาเป็นกิโล
ทุกท่านทุกคน ที่เดินทางมาร่วมสร้างบารมีกัน
โมมาทางนี้ค่ะลูก มาทางนี้
ค่อยๆเดินทางกันมานะจ๊ะ คุณพี่ชายคุณพี่สาว
วันนี้รถเข้ามาไม่ได้
ค่อยๆเดินทางกันมาเรื่อยๆที่ท่านนั้นมีความตั้งจิตที่ท่านนั้นมีความตั้งใจกันแล้ว
จอดรถไว้เป็นกิโล ต้องหาหมองอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้
โอกาสอย่างนี้เนี่ย ใช่ว่าจะมีกันบ่อยครั้งนะ เรามีเวลาเรามีโอกาส อย่าปล่อยโอกาสเหล่านี้ให้ผ่านเลยไป เรารีบ บริหารเวลาทุกวินาทีให้มีค่า เหมือนกับพี่น้องคณะศรัทธาสาธุชน ซึ่งเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศล
วันนี้เราจะไปอยู่ไหนกัน
ไหนๆเราก็มายังสถานีบุญของทางวัดโกกกราก กองบุญไหนที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์คณะกรรมการหรือ
สวัสดีค่ะ
ท่านมองเห็นท่านได้ยิน จากทำบุญ5 บาท 10 บาท 20 บาท 30 บาท 100 บาท แล้วแต่ความสะดวกของท่าน เพราะว่าไหนๆเราก็มา หนทางยาวไกลกว่าจะได้มาถึงแล้วก็ตาม ดังนั้นพี่น้องท่านที่เคารพทุกท่านทุกคนเดินทางมาถึงแล้วก็ขออนุโมทนาบุญในกุศลเจตนา ของทุกท่านไว้ณที่นี้สาธุสาธุอนุโมทามิ ลำดับต่อไปก็จะได้รำผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน ให้กับคุณพี่ไพโรจน์ เรือโทไพโรจน์ของเราได้ประชาสัมพันธ์รายละเอียดต่างๆ และเชิญชวนพี่น้องศรัทธาสาธุชนเป็นลำดับสืบต่อไป ขอเรียนเชิญครับผม
บ่มีหม่องสิจอดรถ ที่จอดรถเต็ม
ขอขอบคุณนะครับ รองโฆษกนะครับ คุณสาธิตนะครับ ที่เป็นโฆษกนะครับ ปีนี้ก็มาช่วยงานนะครับ ของวัดโกรกกรากเช่นเดียวกัน ในบริเวณงานนะครับ ก็ตามจุดต่างๆ นะครับ แล้วสำหรับในขณะนี้
ขนมเหรอลูก ลูกอมเหรอ
เวลานั้นก็นะ
พ่อแหลมทำอะไร มาดูปู่แหลมนะ มาดูปู่เร็ว
อากาศเย็นสบายนะ พี่น้องสาธุชนก็เริ่มหลั่งไหลกันมานะ ด้านหน้า
เห็นกบไป เพิ่นเอากบมาให้ไป เอามาให้แล้ว
หลวงพ่อปู่นะ ตอนนี้เริ่มมีพี่น้องประชาชน
โอ้ จะมาบ่
ก็ได้แปดรอบแล้ว
บอกว่าอยากกิน ไม่มีแม่บ่น
โดยเฉพาะคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ตอนนี้ก็ตั้งเวทีเสร็จยังใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะ เอาเดี๋ยวคืนนี้ชมกันนะครับ พี่น้องที่อยู่จังหวัดนครราชสีมา
ชิม ชิม
นะ พี่น้องอยู่ขอนแก่น
ใส่เส้นอีกเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาอะไร
ได้หมด แม่ระเบิด
ขอบคุณค่ะแม่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันเนี้ย
เอามารับคืนไปด้วย
เอาท่านเนี่ยกบมาฝากไป ฝากให้เสร็จ
สื่อสารกันยังไง เอามารับคืนด้วย เจ้าหน้าที่เขาเก็บไว้ให้ นะ ถ้าซื้อแผ่นกระเบื้องนะ ทำบุญกัน มารับได้
มื้อนี้รถบ่มีหม่องอยู่
ได้เลยนะครับ มาตอนนี้ได้เลยนะครับ
หาหม่องอยู่เอา
นะครับ สำหรับวงหมอลำ เอาฟังนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
มานั่งนี่ บ่มีหม่องนั่ง นั่ง
รถจอดที่ 8 กิโล มา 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 มา
คือว่าไปปูหม่องพ่อยุทธไปบ่ ไปอยู่หม่องพ่อยุทธบ่
มันอยู่นี่ก่อน
1 ทุ่มครึ่งนะครับ
พ่อบางทีมันเป็นทางย่างก็เอาเขาเข้าไปเลย เออ
เอาเจ้าทั้งคุณบ่ได้
สองก็ได้ สามก็ได้ สาม
ระวังรถนะ เร็วๆ ข้ามเร็วๆ ไปทางนี้ก่อนไหม ย่างไปหาซื้อเต็นท์แม่ มันบ่มีเต็นท์ทหารน่ะ เพราะมื้อนี้หมอกลงหัว ย่านหมอกลงหัวเพิ่น บ่มีเต็นท์ทหารน่ะ เพราะว่ารถจอดอยู่พุ้น 3 กิโลพุ้น พากันหาบกะต่าหมากมา ไปอยู่ไปปูสาดอยู่ข้างรถพ่อแหลม บัดนี้มันเป็นทางผ่าน เขาไปเอาแนวอยู่แนวกิน
มันมีเต็นท์ใหญ่
มีแต่สาด เดี๋ยวนี้มีแต่สาดกับกะต่าหมาก
ไปขอนั่งนำเพิ่นก็ได้ตัวเต็นท์ใหญ่น่ะ
เนี่ย นี่ผู้นี้สิงอแงนี่นะ
มื้อนี้เต็นท์ใหญ่มันกางเดียว เพิ่นพากันกางเต็นท์
ครับผม มื้อนี้แสดงอยู่นะครับ วัดโกรกกรากนะครับผม สมุทรสาครนะครับ มื้อนี้นิกรน้อย ลำเพลิน Official นะครับ มาถ่ายด้านหน้าเวทีช่วง 5 โมงกว่า 6 โมงแลงนะครับผม เนี่ย FC เพิ่นก็ได้มาปูสาดถ่าหลายแล้ว บรรยากาศแบบนี้มันสิคล้ายๆ บรรยากาศอยู่อีสาน ซึ่งเพิ่นนี่มาปูสาดถ่า อันนี้อยู่สมุทรสาคร แต่ว่าเพิ่นน่ะมาปูสาดจองถ่า คือบรรยากาศอีสานบ้านเฮา แถวภาคอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่องนิกรน้อย ลำเพลิน Official ก็พักไว้ให้เบิ่งบรรยากาศตอนช่วงนี้ประมาณสิเข้า 6 โมงเย็นนะครับ อยู่วัดโกรกกราก ครับผม บรรยากาศครับ ครับ
นิกรน้อย
ครับผม
จ้า
ครับผม สวัสดีครับ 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 ผม
มากันยังคะนี่
ครับผม มาแล้ว
มายัง
ครับผม
ลูกสาวมายังอะ
มาไป แต่บ่ทันได้เห็นกันนี่ครับ ครับ คลิปนี้ก็พักไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ